สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยของครูพากันต่อค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องอักษรนำที่มีหอนำและอนำยอนะคะ นะคะดู หลังจากที่เราเรียน คำควบกล้ำนะคะอักษรควบกล้ำมาแล้วทั้ง ควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้นะคะทีนี้เรามาดูสี่คำที่ครูนำมานะคะ คำว่า กรอง หลาย หรูหรา ครีม อ่ะขอโทษนะคะคอรออีบอครีบ คำนี้อ่านว่าครีบนะคะไม่ใช่ครีมขอโทษเอาใหม่นะคะ กรอง หลาย หรูหรา ครีบ นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะคำที่ครูนำมาฝากวันนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าพยัญชนะต้นสองตัวนะคะเป็นพยัญชนะต้นสองตัวหมดเลยนะคะคำที่หนึ่งคำว่ากรอง กอไก่กับลอลิงใช่ไหมคะคำว่าหลาย หอหีบกับลอลิง คำว่าหรูหรา หอหีบกับรอเรือแล้วก็หอหีบกับรอเรือทั้งสองคำนะคะ คำว่าครีบคอควายกับรอเรือเอามาดูนะพยัญชนะต้นอยู่ตรงไหนอ่าดูนะคะพยัญชนะต้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะพยัญชนะต้นที่ครูวงนะคะคำว่ากรองครูไปวงที่กอไก่กับลอลิงนะคะ คำว่ากรอง หลายก็คือหอหีบกับลอลิง คำว่าหรูหรา นะคะหอหีบกับ รอเรือ คำว่า ครีบคอควาย กับรอเรือนะคะเป็นพยัญชนะต้นทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะคะคำสี่คำนี้อาจะเหมือนกันก็คือมีพยัญชนะต้น สองตัวเหมือนกันนะคะแต่ คำที่มี หอหีบนำ เห็นไหมคะสองคำคำว่าหลายกับคำว่าหรูหรา มีหอหีบนำนะคะ สองคำนี้นะคะเขาเรียกว่า อักษรนำนะคะที่มีหอนำส่วนคำว่ากรองกับคำว่าครีบ เราเรียนไปแล้วก็คือคำควบกล้ำแท้ใช่ไหมลูกคำควบกล้ำแท้นะคะก็มีอ่ากอไก่ควบกับรอลิงนะคะคำว่ากรองแล้วก็คำว่าครีบก็คือคอควายควบกับ รอเรือนะคะอ่าเนี่ยเราอยากให้เห็นว่าสี่คำนี้ต่างกันแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเห็นนะคะหอหีบนำแต่มีพยัญชนะสองตัวเหมือนกันไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะคำที่มีหอนำซึ่งเราจะเรียนในคาบนี้กันนะคะเอามาดูต่อไปนะคะ เรามาดูต่อไปในเรื่องของ อักษรนำนะคะของนักเรียนจะอยู่ในหลักภาษาหน้ายี่สิบสามนะคะหน้ายี่สิบสามจะมี จะมีเนื้อหาของอักษรนำอยู่นะคะในหลักภาษาเปิดดูได้นะคะเอามาดู อักษรนำก็คือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ประสมกับสระเดียวกันแต่ออกเสียงเป็นสองพยางค์ โดยพยางค์ต้นออกเสียงเหมือนเสียงมี มีสระอะประสมอยู่ครึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงตามสระที่ผสมอยู่ โดยมีวิธีการออกเสียงขึ้นอยู่กับพยัญชนะตัวหน้าและตัวหลังนะคะเห็นไหมคะของน้องก็มีแต่วันนี้ครูเอา หอนำมานะคะมันจะมีหอนำอนำยออะกลึงเสียงนะคะอักษรนำแต่วันนี้เราเรียนเรื่องของ เราเรียนเรื่องหอนำนะคะเรามาดูหอนำก่อนนะคะ บอกว่าเมื่อหอหีบ หอหีบเป็นอักษรสูงนะคะหอหีบเป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียวหรืออ อออ่างก็คืออักษรกลาง นำยอยักษ์ก็คืออนำยอนั่นเอง นะคะยอยักษ์เป็นอักษรต่ำเดียวจะไม่อ่านออกเสียงหอหรืออแต่อ่านออกเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ตามเสียงตัวหอหรือตัวอนำนะคะ ทีนี้ถ้า อนำยอ มีอยู่สี่ตัวเองค่ะ ได้แก่เห็นไหมคะยา ยู ยาง ยากอ่าสังเกตดูนะคะว่าอนำอย่างไรเห็นไหมคะเวลาเราสะกดคำนะคะอยอายายาไม้เอกยาเห็นไหมคะพยัญชนะสองตัวแล้วนะคะอยอูยูไม้เอกยูเห็นไหมคะอยอางอยางไม้เอกอย่าง อยอากออยากอ่าเห็นไหมคะมีตัวสะกดด้วย กอไก่เป็นตัวสะกดคำว่าอยากเห็นไหมคะพยัญชนะสองตัวก็คือเขาเรียกว่าอนำโยนะคะในภาษาไทยถ้าเป็นอนำโยจะมีอยู่สี่ตัวเท่านั้นนะคะก็คืออย่าอยู่อย่างอยากนะคะ อย่าอยู่อยากอยากนะคะเอาอไปด้วยนะคะแต่เราออกเสียงควบกันเห็นไหมคะออกเสียงคู่กันเลยพยัญชนะสองตัวนะคะเราไม่ออกเสียงอายุอาย่างเราไม่ออกอย่างนั้นนะคะเราออกควบกันคู่กันไปเลยนะคะออกเสียงเดียวกันไปเลย อ่า ต่อไปมาดูนะคะคำที่มีอ่าอักษร หอนำอักษรต่ำเดี่ยวเห็นไหมคะในหนังสือของเรามีนะลูก อ่าดูนะนี่คืออักษรต่ำเดี่ยวมีงองูยอหญิงนอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนลอลิงนะคะเอ้ยรอเรือขอโทษนะคะรอเรือลอลิงวงแหวนนะคะ อ่ะมาดูนะคะ หอหีบนะคะหอหีบนำ อักษรต่ำก็คืององูคำว่า งอก งอก หงาย หงาย แหงน แหน นะคะต่อไปค่ะ ยอหญิงนะคะ หญิง ใหญ่ ย่า หญิง ใหญ่ ย่า เห็นไหมคะหานอหนูนะคะหอหีบนำนอหนู หนี หนู หนัก หนี หนู หนัก นะคะมาดูมอม้ามั่งนะคะอักษรต่ำเป็นมอม้าหอหีบนำคำว่า หมอ หมี หมาย หมอ หมี หมาย ต่อไปนะคะยอยักษ์ อักษรอักษรต่ำเดี่ยวคือยอยักษ์นะคะหอหีบนำยอยักษ์ก็คือ หยิก หยุด เหย หยิก หยุด เหย หอยอเอเหยนะคะ เอาต่อมาวงแหวนนะคะวงแหวนคำว่าเอ้ยรอเรือขอโทษค่ะสองครั้งแล้วพูดผิดรอเรือนะคะรอเรือคำว่า หรือ โร หรูหราคำเมื่อตะกี้เจอแล้วนะคะ อีกครั้งค่ะ หรือ โร หรูหรา ต่อมานะคะ อ่าลอลิงบ้างนะคะลอลิงหอหีบนำลอลิงนะคะ หลาน หลับ หลงไหล หลาน หลับ หลงไหล ต่อมาค่ะ วอแหวนนะคะ วอแหวนนำ หวาน หวี แหวน หวาน หวี แหวน นะคะที่ครูนำมานะคะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะหอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยวจะได้เสียงประมาณนี้นะคะจะออกเสียงประมาณนี้นะคะคำที่มีหอนำและอนำยอวันนี้นะคะสำหรับอนำยอก็มีอยู่ทั้งหมดสี่คำนะคะ เมื่อ เมื่อเราได้เป็นคำเราเห็นว่ามีหอหีบนำทั้งหมดเนี่ยเนี่ยที่มีหอหีบนำทั้งหมดเนี่ย ก็คือ ลักษณะของอักษรนำก็คือหอนำนะคะไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะระหว่างคำควบกล้ำกับหอนำต่างกันนะคะ หอนำไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้เราลองอ่านกันทีนี้เรามาทดสอบความรู้ คิดและเขียนคำที่มีอนำโยและหอนำ นะคะลองดูที่ครูกำหนดให้ อ่าลองดูนะคะอันนี้เราสรุปแล้ว อนำโยสบายเลยเมื่อตะกี้ครูบอกแล้วว่าอนำโยมีอยู่สี่ตัวเท่านั้นสำหรับภาษาไทยน้องจะใส่คำอื่นไม่ได้ที่เราเรียนมาสี่คำที่ครูบอกแล้วเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะตรงนี้น้องใส่ได้อ่าทีนี้น้องน้องมาใส่ดูซิ หอนำมอม้า นะคะ หอนำมอม้าอักษรต่ำเดี่ยวนะคะมอม้าหอนำมีคำว่าอะไรบ้างลองเติมดูที่ว่าตรงกับครูไหมลองเขียนไว้ในสมุดเล่นๆก็ได้ค่ะ เขียนไว้เลยว่ามีตัวอะไรบ้างที่น้องเติมแล้วก็ดูว่าตรงกับครูบ้างไหมดูที่ ดูที่ว่าตรงกับครูบ้างไหมแล้วก็ หอนำโย นะคะโยยักษ์ มีคำว่าอะไรบ้างลองเติมดูลองเขียนดูคิดก็ได้ คิดก็ได้ลูกคิดอยู่ในใจก็ได้ ลองทำดูลูก ลองดูนะคะ คิดแล้วนะคะ อนำย้อนสบายน้องได้อยู่แล้ว หอนำมอคิดคำเลยค่ะ หอนำโย มีคำว่าใส่มาสักสี่คำเลยค่ะ อ่าคนลองดูนะว่าตรงกับครูมั่งไหมดูของครูที่ใส่อ่าว่าครูจะเป็นแบบนี้ค่ะ อนำโยมีอยู่สี่คำนะคะ อย่าอยู่อย่างอยาก เขาแม่อยู่อย่างอยากนะ อย่าอยู่อย่างอยากอืมสี่คำเท่านั้นค่ะ ดูซิครูเติมอะไรลงไป หอนำมอของครูมีคำว่าหมี หมู หมาก นี่อะไรนี่อะไรคำนี้อ่านที่ลูก หอมออนอ หมอน มี มีหอหีบกับมอม้าเป็นพยัญชนะต้นบทเลยนะคะตรงกับของน้องว่างไหม อ่ามาดู หอนำโย ของครูมีคำว่าคำว่าอะไรคะลูกนี้ หอยออดอ หยอด หยุด หยีหอยออีหยี นะคะ อยากย่าย อยากย่าย ของครูมี อยากย่าย เห็นไหมคะหอยออากออยาก ไหม หอนำโย เห็นไหมคะตรงบ้างไหมลูก ตรงบ้างไหมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะวันนี้เราเรียนในเรื่องของหอนำแล้วก็อนำยอสำหรับอนำยอมีอยู่สี่คำนะคะสำหรับ หอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยวเมื่อตะกี้เราก็ได้ อ่านไปแล้วนะคะ ไม่มากมายวันนี้เรียนเบาๆนะลูกนะคะ น้องดูงานให้เข้าใจด้วยลูก ให้นักเรียนเขียนคำที่เป็นอักษรนำ หอนำและอนำโย สิบคำลงในสมุดภาษาไทย อ่าอันนี้ครูสั่งน้องว่าให้น้องเขียนคำที่มีหอนำและอนำโย เขียนคำลงในสมุดภาษาไทยไม่ต้องแต่งประโยคค่ะเพราะโจทย์เขาสั่งเราว่าไม่ไม่แต่งประโยคให้เขียนคำอย่างเดียวเพราะฉะนั้นน้องสบายเลยเพราะว่าอนำโยมีอยู่สี่คำแล้ว น้องก็มาตั้งได้เลยแล้วก็นอกนั้นก็หาที่มีหอนำหอนำเราอ่านผ่านไปเยอะแยะน้องจะหามาคำอะไรก็ได้แต่ให้อยู่ในที่เราเรียนไปแล้วให้เข้าใจว่าอ๋อนี่คือ อักษรหอหีบนำนะไม่ใช่เอาคำควบกล้ำมาตั้งนะคะ นักเรียนเขียนให้ครบสิบคำลงในสมุดเท่านั้นนะคะ ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมค่ะ น้องๆป .สี่ สู้ๆนะคะ ตั้งใจเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร เอ็ดดูเคชั่น จำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ